ท่านผู้สกรรมที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้คลิปนี้หนูจะมาเล่า การบำเพ็ญและข้อเตือนใจในในธรรมกาลยุคขาวปลายกัป ต่อจากคลิปที่แล้วดังต่อไปนี้นะเจ้าคะ พระโอวาทหนันจี้เหล่าเซียนองค์ พระโอวาทหนันจี้เหล่าเซียนองค์ กระจ่างใจเห็นธรรมญาณ ธรรมะอยู่ที่ตัวเรา ตัวเองจึงต้องรู้แจ้ง ตัวเองจึงต้องบำเพ็ญ ตัวเองจึงจะได้รับ พระโอวาทของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคำพูดคำสอนของผู้อื่นนั้น ล้วนแต่เป็นประสบการณ์และภูมิธรรมปัญญาของพวกท่าน ดังนั้นพุทธะจึงต้องเสาะหาค้นหาด้วยตัวเอง พวกเจ้าเสาะหากันมาหลายปี เสาะหาไปถึงไหนกันแล้วล่ะ ยิ่งเสาะหาก็ยิ่งไปไกล มีคำกล่าวว่า ผู้ใดจักเห็นเราในรูป หรือจักหาเราในเสียง ผู้นั้นย่อมชื่อว่าดำเนินทางที่ผิด ย่อมไม่สามารถเห็นตถาคตได้ หลัวอี้เซ่อ เจี้ยนหวอ อีอินเซิง ชิวหวอ ซื่อเหยินสิงเซียเต้า ปูเหนิงเจี้ยนอยู่หลาย จุดๆนั้นของพวกเจ้าต้องเก็บให้อยู่ รักษาให้มั่น พวกเจ้าไม่ใช่พูดว่ามีธรรมญาณ ซิง ใจ ซิน และกาย เซิง หรอกหรือ แล้วเวลาส่วนใหญ่ในแต่ละวันพวกเจ้าใช้อยู่ที่ไหนล่ะ ใจ อ้อ พวกเจ้าใช้ใจกันมาก ใช้ใจจริงๆ จึงไม่น่าแปลกที่ใช้จนถึง แล้วพวกเจ้าใช้เวลากี่ส่วนในที่ในกี่ส่วนที่ใจกันทั้งหมด ช่างน่าสมเพชเวทนาเหลือเกิน เหตุใดจึงต้องใช้เวลามากมายอยู่ที่ใจกันด้วยเล่า เพราะเวไนยสัตว์ใช้ใจไปในการเปรียบเทียบเชิงชิงดีชิงเด่นกัน จึงไม่น่าแปลกที่เบื้องบนต้องประทานธรรมลงมาบนโลก ชีวิตของพวกเจ้ามีจำกัด แล้วไฉนยังจะมีเวลาใช้ใจไปในการเปรียบเทียบ ชิงดีชิงเด่นกันอีก เรื่องเกิดตายของตนเป็นเรื่องใหญ่ ใครก็ไม่อาจเกิดตายแทนเราได้ หากพวกเจ้าใช้เวลาส่วนใหญ่ไปในภายหน้าอีกสักหน่อย ภายในอยู่ที่ไหน ธรรมญาณจะใช้ได้อย่างไร เก็บใจกลับมาจะเก็บใจกลับมาได้อย่างไร ให้มันรวมศูนย์ สงบ จะรวมศูนย์ได้อย่างไร จะสงบได้อย่างไร ตัวเองต้องไปรู้แจ้งเอง หากว่ารู้เข้าใจอย่างผิดๆก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ แล้วพวกเจ้าจะรู้แจ้งได้อย่างไร ยังไม่รู้วิธีการดังนั้น หากไม่ได้เข้าประตูไปก็ไม่เห็นความงามของอาราม ปูเตอร์ฉีเหมินเอ๋อหยู ปูเจี้ยนจงเหมี่ยวจือเม่ย เฮ้อ เราผู้เฒ่ามีแค่อักษรหนังสือ แต่ว่าความรู้และอักษรหนังสือนั้นล้วนแต่หลอกลวงคน หลอกลวงให้คนยินดีปรีดาเท่านั้นเอง แต่ถ้าหลอกลวงให้เกิดความให้ใจเกิดความยินดีปรีดาขึ้นมาได้ก็ไม่เลวนัก เรื่องของพระนิพพาน หลี่เทียน ดีขนาดไหน พวกเจ้าก็ไม่รู้ เป็นเพราะพวกเจ้าไม่ได้ไปพบเห็นด้วยตัวของตัวเอง พระอาจารย์ของพวกเจ้าได้เบิกเปิดจุดนั้นให้แก่พวกเจ้า น่าเสียดายที่ไม่มีใครไปรู้แจ้ง จะรู้แจ้งได้อย่างไรล่ะ ต้องพินิจสอดส่องใจดวงนี้เสมอๆ มีปัญญาจึงจะมีประโยชน์ แรงกรรมจากชาติก่อนๆของพวกเจ้า เป็นตัวมาขัดเกลาพวกเจ้าอย่างทะลุปรุโปร่ง เจ็บปวดทุกข์ทน เมื่อขัดเกลาถึงระดับสูงที่สุดนั้น กิเลสจึงจะกลายเป็นโพธิได้ ในทางเดียวกัน เมื่อขัดเกลาจนถึงระดับสูงสุดในขณะนั้นหากตกไปสู่ใจ โพธิความรู้แจ้งก็ไม่อาจพบได้ นั่นก็จะเป็นการขัดเกลาที่สูญเปล่า รสชาติของแต่ละคนก็ต้องรู้ด้วยตนเอง ปลาที่แหวกว่ายอยู่ในทะเลมหาสมุทร แม้ว่าที่ผิวน้ำจะมีระลอกคลื่นเกิดขึ้น ประกอบกับมีแสงแดดแผดเผา แต่พวกมันก็ยังแหวกว่ายได้อย่างอิสระเสรีในทะเลนั้น รู้แจ้งจุดหนึ่ง นี้หรือยัง จุดที่สงบวิสุทธิ์ จุด จุด ขอสิค่ะ จุดที่สงบวิสุทธิ์จุดนั้น พวกเจ้าไม่ได้สถิตอยู่บ่อยๆ ดังนั้นพวกเจ้าจึงไม่พบแสงสว่างในตัว ความคิดจิตใจเกิดขึ้นที่ไหน การแบ่งแยกทวิภาคก็อยู่ที่นั่น รวมทั้งกิเลสวุ่นวายและความทุกข์ก็อยู่ที่นั่นเช่นกัน ในภายหน้าเมื่อได้กลับคืนไปก็ไปได้แค่ที่นั่นเท่านั้นเอง แม้จะบอกว่าในอนาคตจะมีพระพุทธมารับวิญญาณ แต่พระองค์ก็แค่มารับเพื่อพาไปยังสถานที่ที่หนึ่ง เปรียบกับได้เข้ามหาวิทยาลัยและลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว แต่การศึกษาเล่าเรียนก็ยังต้องอาศัยกำลังของตนเองอยู่ดี แม้จะมีครูบาอาจารย์ที่เก่งกาจสามารถ และสิ่งแวดล้อมทุกๆด้านก็ดีที่สุด แต่หากไม่ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนก็เสียแรงเปล่า ดังนั้นจึงต้องหมั่นเก็บไว้ที่จุดจุดนั้น เพียงหากไม่ใช่ตรงกลางนั้น เมื่อเก็บอยู่นานวันเข้า ก็จะเปลี่ยนไปเป็นตาไก่ชน โต้จี้เอี้ยน ไปรู้แจ้งกันเอาเองเถิด เราผู้เฒ่าเพียงแค่บอกกับพวกเจ้า พึงรู้ว่าก่อนที่พระพุทธะในอนาคตจะอุบัติลงมายังโลก พวกเจ้าก็ต้องเตรียมตัวปูลาดหนทางเอาไว้ก่อน นั่นคือหนทางที่ราบเรียบ เมื่อพระองค์จะทรงแสดงธรรมแล้ว พวกเจ้าก็จะได้ไม่พลาดวาระโอกาสนั้นไป ถ้าหากตอนนี้ไม่ได้ตั้งใจจริงจัง เมื่อถึงเวลานั้นจริงๆ เมื่อพระศรีอาริยเมตไตรยอุบัติขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง จะกลายเป็นว่าทั้งๆที่อยู่ต่อหน้ากลับพลาดโอกาสอันดีไปเสียนี่ ถึงจะดี ถึงจะตีอกชกหัวเสียใจทีหลังก็ไม่ทันการ สรุปได้คำหนึ่งว่าตัวเองต้องจบสิ้นการเกิดการตายด้วยตัวเอง คิดดูว่าใจของพวกเจ้ากำจัดตัดทิ้งกันหรือยัง ก็จะได้รู้ว่าตนเองจะสามารถหลุดพ้นการเกิดจบสิ้นการตายได้หรือไม่ คิดคิดดูว่าได้กระทำตามประสาธรรมญาณและความพอเหมาะพอดีหรือไม่ ก็จะรู้ได้ว่าตนเองจะกลับคืนสู่พระนิพพานได้หรือเปล่า ดังนั้นต้องบำรุงรักษาใจ ต้องหยิบจับให้มั่น หากหยิบจับไม่มั่นทะเลทุกข์เกิดตายไม่มีขอบเขต ก็ย่อมเวียนว่ายเกิดตายตลอดไปไม่อาจหยุด ผู้บรรยายธรรมต้องรู้แจ้งธรรมด้วย หากไม่อาจรู้แจ้งได้ที่บรรยายไปก็เป็นแค่ธรรมะตามตำรา ธรรมะตามตัวอักษร บำเพ็ญปฏิบัติธรรมมากันกี่ปีแล้วล่ะ ทุกคนได้รับหนึ่งจุดชี้จากพระวิสุทธิอาจารย์กันแล้ว จึงอย่าได้รับรู้ไปอย่างเปล่าๆปี้ๆเลย แม้ว่าพวกเจ้าจะบรรยายธรรมกันเป็น แต่ก็ไม่พ้นตกไปสู่ธรรมะตัวอักษรเท่านั้นเอง ต่างก็พูดว่าตั้งใจกระทำจริงจัง แต่ก็หมุนวนอยู่แค่กับอักษรหนังสือเท่านั้น แม้จะก้าวหน้าอยู่บ้าง แต่ก็แค่วนเวียนอยู่แค่ที่ใจ ดังนั้นจึงยังไม่ได้เห็นธรรมญาณเจียซิง หากไม่สามารถกระจ่างใจหมิงซินแล้วจะเห็นธรรมญาณได้อย่างไร เมื่อกระจ่างใจหลังจากนั้นก็จะกระจ่างใจของผู้อื่นได้ ถ้าใจตนกระจ่างสว่างแล้วใจของมวลเวไนยะก็จะกระจ่างสว่างด้วย แต่หากนำใจคนไปวิเคราะห์ใจคน ก็ยากที่จะหลีกพ้นการตกลงมาสู่ใจเท่านั้น ดังนั้นจึงมีใจแบ่งแยกฟุ้งซ่าน ทุกอย่างก็อยู่ที่ความไม่ชอบด้วยธรรม เหลวไหลเพ้อเจ้อก็ยังเป็นเพียงความคิดเพ้อเจ้อไม่ถูกตรงอยู่ดี ดังนั้นจึงต้องตั้งใจ แต่การตั้งใจตั้งเอาไว้ที่ใจของเรากับใจพุทธะต้องทำอย่างไรจึงจะเหมือนกันได้ ปรับสภาพใจดวงนั้นที่เป็นอย่างพุทธะออกมาก็ใช่แล้ว ต้องปรับสภาพจนถึงเมื่อใด ตนเองต้องไปขบคิดเอาเอง ยกตัวอย่างเช่น ทำโจทย์วิชาคณิตศาสตร์ตัวเองก็ต้องทำเอง หากครูอาจารย์เฉลยบอกคำตอบให้แล้ว เราเองก็ย่อมไม่ก้าวหน้า ดังนั้นตนเองจึงต้องไปขบคิดเองเสียก่อน หากคิดแล้วก็ยังคิดไม่ออก เมื่อนั้นพระพุทธะก็จะบอกกับพวกเจ้า ตัวเองไปทำความเข้าใจ ตัวเองไปทำความรู้แจ้งเอาเถิด เมื่อพูดถึงความว่างก็อย่ายึดติดกับความว่าง หากตกไปสู่ความว่างก็เป็นการยึดติดกับความว่างแบบไม่นึกคิดใดๆ จะเป็นเพียงความว่างอย่างว่างเปล่า ซัวคงหมอ จั่วคง ลั่วซื่อหลัวอยู่คง จี้จั่วอู่จี้คง เหย่ซือคงคงคง บำเพ็ญธรรมอย่าได้ชักช้าอืดอาด เมื่อเจ้าทำอย่างเต็มกำลังใจ เมื่อถึงเวลานั้นก็ไม่มีแม้ความคิดเดียว และยังจะมีอะไรให้ปัดกวาดอีกเล่า เมื่อใดใจจริงแท้ เมื่อนั้นธรรมญาณก็ย่อมถูกพบเห็นเข้าได้เอง ไม่เช่นนั้นเห็นธรรมญาณต้องเห็นไปถึงไหนกัน เป็นเพราะคนมีสามใจสองความคิด ความคิดสับสนมากมายจึงก่อเกิดขึ้น มีความกลุ้มกังวล มีความหวาดหวั่นกลัว มีความสุขสนุก มีความโกรธแค้นเคือง ทำให้ใจไม่อาจเที่ยงตรงเป็นสัมมาได้ เมื่อรู้แจ้งถึงจุดสูงสุดนั้นก็คือเวลาที่สมบูรณ์พูนพร้อมที่จะ หมดสิกรรมค่ะ เมื่อรู้แจ้งถึงจุดสูงสุดนั้นก็คือเวลาที่สมบูรณ์พูนพร้อมที่สุด น้อมใจลงต่ำก็จะเห็นธรรมญาณ เมื่อน้อมใจลงต่ำได้ถึงที่สุดก็จะพบเห็นความผิดพลาดคลาดเคลื่อนของตนเองในทุกๆที และจะไม่พบเห็นความผิดพลาดคลาดเคลื่อนของผู้อื่น ในเวลานั้นคือเวลาที่สมบูรณ์พูนพร้อมที่สุด ลองคิดดูว่าตนเองมีหรือไม่มีใจที่ไม่เที่ยงตรงไม่เป็นสัมมาหรือมีหรือไม่มีความกลุ้มกังวลความสุขสนุก ความหวาดหวั่นกลัวและความโกรธแค้นเคือง เมื่อกลับไปที่บ้านกันแล้วขอให้ขบคิดปัญหาทั้งสี่ข้อนี้ให้ดีๆ คิดดูทีว่าความแค้นเคืองที่อยู่ในใจของเรานั้นเกิดมาจากไหน ต้องจับหมายธรรมญาณให้มั่น แต่อย่าได้จับหมายขั้วใจให้แน่นนัก ยามที่พวกเจ้าชื่นชมชื่นชอบใครสักคน บทบาทที่แสดงออกเป็นความชื่นชมโสมนัสหรือความรักใคร่เอ็นดูล้วนจับหมายได้มั่น แต่ยามที่เกลียดใครเข้าสักคนไม่ว่าจะอย่างไรก็ยังคงเกลียดอยู่ดี พบเห็นทีไรเป็นว้าวุ่นใจอึดอัดใจทุกครั้ง ใช่หรือไม่ว่ามีความไม่ชื่นชอบ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ยังเป็นคนที่ต้องอยู่ด้วยกันอยู่ดี คนคนนั้นคนคนนั้นเรียกว่าศัตรูคู่อาฆาตเป็นเจ้ากรรมนายเวรต่อกัน พวกเจ้าใช้ชีวิตอยู่บนโลกก็ต้องมีเจ้ากรรมนายเวรเหล่านี้มาขัดเกลาพวกเจ้า พวกเจ้าจึงจะประสบผลสำเร็จได้ ดังนั้นจึงต้องขอบคุณต่อพวกเขา ซาบซึ้งในใจพวกเขา เช่นเดียวกันก็คือหรือว่าพวกเจ้าเคยโดนใครรังเกียจเดียดฉันมาก่อน ดังนั้นพวกเจ้าจึงต้องถูกต้องรู้จักละหัวเราะ หาเหออกมาจะต้องมีใจที่เปิดกว้างอย่าได้เปรียบเทียบแข่งขันกับผู้อื่น มีคนกล่าวว่าเมื่อมีใจที่กว้างใหญ่ก็มีวาสนา โยเหลียนจิ่วโหยฟู หากเป็นอย่างนี้ได้จุดที่คนอื่นๆรังเกียจหรือไม่พอใจในตัวเราก็จะสลายไปได้ ไม่ว่าจะรักหรือเกลียดก็ไม่มีแล้ว ทำไมพวกเราจึงชื่นชอบคนคนหนึ่ง นั่นเป็นเพราะเขาคนนั้นมีประโยชน์หรือให้ประโยชน์กับเรา เป็นไปได้ที่คนคนนั้นคงจะอยู่เคียงข้างเรา ยกย่องเป็นยกย่องเยินยอเรา ยืนอยู่ข้างเดียวกันกับเรา ดังนั้นความรักก็คือการครอบครองอย่างหนึ่ง เมื่อมีอัตตาดำรงสถิตอยู่ เมื่อไม่ปลูกรักก็ไม่เกิดสหาโลก อ้ายปู่จงจิวปูเซิงสัวผอ ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์นั่นเอง จึงกล่าวได้ว่า มีรักก็ย่อมมีเกียรติ มีดีก็ย่อมมีชั่ว หากใจคนขยับก็คือไม่ดี เพราะเมื่อมีความรักก็จะมีใจแบ่งแยก เลือกที่รักมักที่ชัง รักคนนั้นไม่รักคนนี้ เมื่อมีความชื่นชมก็ย่อมมีความเกลียดชัง มีความเกลียดชังจึงมีความชื่นชม ที่กล่าวมานี้ล้วนไม่ถูกต้องทั้งสิ้น ดังนั้น ความรักกับความเกลียดล้วนไม่เกี่ยวข้องกัน อย่าได้ไปสนใจว่าชื่นชอบหรือไม่ชื่นชอบ แต่ควรจะสนใจที่ตรงนั้น ธรรมญาณ ญาณทวาร ไม่อาจใช้ใจหรือความคิดของตนเองไปยุ่งไปสนใจได้ เพราะโดยปกติแล้วพวกเจ้าไม่ได้ใช้ใจอยู่ที่ภายในธรรมญาณเลย เพียงอยู่แค่ที่ใจหรือความคิดเท่านั้นเอง จึงตกไปสู่ความรักและความเกลียดเป็นที่แน่นอน พูดขึ้นมาแล้วก็เป็นความไม่คุ้มค่าเป็นความไม่คุ้มเหนื่อยไปชั่วชีวิต เหตุกลับสู่เหตุ ปัจจัยกลับสู่ปัจจัย ปัจจัยนี้ก็เหมือนกับเมฆที่ล่องลอยไปมา มันล่องลอยมันเคลื่อนย้ายของมันเอง ถ้าพูดว่าไม่มีเหตุปัจจัยก็ไม่ต้องชำระเหตุปัจจัยให้ว่างเปล่า ชำระปัดกวาดให้ว่าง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  อย่างนี้ก็ยังมีเหตุของความว่าง จะเก็บได้อย่างไร จะรู้จริงบำเพ็ญจนแน่วนิ่งได้อย่างไร หากคิดจะสำเร็จเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ไม่ได้ตั้งใจ ภายหน้าก็ย่อมเป็นเซียนที่ตกหล่นหายไป จะต้องปรับสภาพให้ดีตั้งแต่ตอนนี้ ภายหน้าจึงจะไม่ยุ่งไม่ยุ่งยากวุ่นวาย ปล่อยวางทุกสิ่งอย่างลงให้หมด แต่พวกเจ้ายังไม่ได้ปล่อยวางความวิสุทธิสะอาด เมื่อยังไม่ได้พบเห็นความผิดพลาดของตนเองทั้งหมด นั่นก็ย่อมเกิดความไม่วิสุทธิสะอาด นั่นคือผู้ไม่มีปัญญา ดังนั้นควรที่จะกำจัดอุปนิสัยอบรมความเคยชินต่างๆทิ้งไปให้เกลี้ยงเกลา คิดคิดดูว่าทำไมจึงมีใจอย่างนี้ ทำไมจึงมีความประพฤติเป็นแบบนี้ ไม่ว่าเราจะคิดว่าถูกต้องหรือผิดพลาดก็ต้องสำนึกขมา เป็นเพราะว่าเมื่อเราคิดว่าถูกต้องก็ไม่เสมอไปว่าจะถูกต้องทั้งหมด หรือเมื่อเราคิดว่าไม่ถูกต้องก็ไม่เสมอไปว่าจะไม่ถูกต้องทั้งหมด แล้วเราควรทำอย่างไรจึงจะสำนึกขมาได้อย่างสะอาดหมดจด ต้องใช้การพินิจสาดส่อง กวนเจ้า เพราะเหตุใดในขณะนั้นนั้นพระพุทธองค์ไม่ระเบิดอารมณ์เดือดดาลโมโหออกมา คำว่าไม่แสดงออกมาย่อมหมายถึงว่า ก่อนที่จะแสดงออกมาก็ไม่ได้แสดงออกมาอยู่แล้ว ไม่ใช่เป็นเพราะต้องกล้ำกลืนฝืนทนเอาไว้ แล้วจึงไม่ได้แสดงออกมา นั่นเป็นเพราะว่าพระองค์สามารถรักษาสิ่งนั้นเอาไว้ได้ก่อนที่ความคิดจะเกิด ทำไมพระองค์จึงมีสิ่งนั้น แต่พวกเรากลับไม่มีสิ่งนั้นล่ะ ลองไปคิดดูก่อน ลองคิดดูให้ดียามที่พบเจอกับเหตุการณ์ใดๆก็ให้คิดคิดดู ใจของพวกเจ้ายิ่งว่างเปล่า ยิ่งว่างเปล่า พวกเจ้าก็จะยิ่งโอบรับได้ได้รับทุกสิ่งทุกอย่าง ปัญญาก็ยิ่งปรากฏออกมาได้ ถึงตอนนั้นรัศมีพุทธะในตนคงจะสว่างเจิดจ้าส่องแสงไปทั่วโลกธาตุทั้งมวลได้ ในตอนนั้นก็จะถึงสภาวะที่คงนิ่งไม่หวั่นไหว อยู่อยู่ปู่ตั้ง อยู่อยู่ปู่ตรง อยู่อยู่ปู่ตั้ง สภาวะนี้ไม่ใช่ที่ในคัมภีร์บอกเอาไว้ และไม่ใช่ที่ปากของเราพูดออกมา หากแค่ยึดติดคำตามคัมภีร์อักษรหนังสือก็ย่อมถูกฝังกลบเอาไว้ในทะเลคัมภีร์ที่มีอยู่มากมาย สรรพธรรมไม่หลีกห่างจากพุทธจิตญาณตน ใจทั้งหลายก็หลีกไม่พ้นจากพุทธจิตญาณตนเช่นกัน ประยุกต์ใช้สอยได้แต่ไม่เป็นไปตาม ใจทั้งหลายเมื่อถึงสุดท้ายแล้วก็จะอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นที่สุด ดังนั้นเมื่อถึงเวลานั้นก็ย่อมประสบผลสำเร็จได้ เป็นเพราะอ่อนน้อมถ่อมตนก็คือกุศล เซียนเซี่ยจี้สือกง ปัญญาที่กลมกลืนสมบูรณ์ซึ่งเกิดจากความอ่อนน้อมถ่อมตนก็จะขับเคลื่อนที่ภายในได้เองดั่งใจ ใครเห็นใครก็รักก็ชอบ แต่ไม่ใช่ให้ไปเที่ยวรักชอบใครที่ได้พบเห็น ถึงตอนนั้นคำพูดคำพูดที่เราพูดออกมาก็จะไม่กระทบกระทั่งหรือทำร้ายจิตใจผู้อื่นเลย แต่จะเป็นคำพูดที่ดีงามกลมกลมพร้อมสมบูรณ์ ลงแรงทำจริงให้มากสักหน่อย อย่าได้หมดเปลืองเวลาในหนทางการบำเพ็ญไปเปล่าๆปี้ๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสรรพธรรมก็ก่อเกิดจากใจ หวันฝาโหย่ซินเซิง หลักการนี้อย่าได้แค่เพียงแขวนไว้ที่ปาก และก็อย่าได้ใช้กับคนอื่น แต่ต้องเอามาเปรียบเทียบกับตัวเอง เอามาขบคิดที่ตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่เราเอง จึงอย่าได้เสาะหาระเริงไปตามสภาพหรือเหตุการณ์ภายนอก เพราะหากเป็นเช่นนั้นย่อมสูญเสียธรรมอันแท้จริงไป ดังนั้นสิ่งที่ได้พูดกับพวกเจ้าก็คือเรื่องใจกับความคิดจะต้องไปตรวจสอบพิจารณาอยู่เสมอๆ ตรวจสอบเจอหนึ่งจุดหนึ่งอย่าง ก็กำจัดจุดนั้นอย่างนั้นทิ้งไป ในที่สุดเราก็จะเป็นเหมือนกับรวงข้าวที่สุกงอม ซึ่งเอิบอิ่มอูมเอมแล้ว ช่างอุดมสมบูรณ์เหลือเกิน รวงข้าวเหลืองอร่ามนั้นก็จะยิ่งโน้มตัวลงต่ำ ความรู้สึกอย่างนั้นก็คือความสุขใจอิ่มเอมใจทั้งภายในและภายนอก ได้รับอมฤตธรรมชโลมจนชุ่มฉ่ำ เมื่อคนอื่นเห็นสายตาของเรา เขาก็จะเห็นสายตาที่อบอุ่นอ่อนโยน เป็นสายตาอย่างที่เปี่ยมล้นด้วยปัญญาและเมตตากรุณา ไม่เช่นนั้นหากมีแต่ความสงสัยคลางแคลงสายตาก็จะแสดงให้เห็นถึงความไม่เป็นสุขและความหวาดกลัว เป็นสายตาที่ไร้แสงสว่างไม่รู้ที่จะทำประการใดได้ ความลุ่มหลงอย่างนี้คือความน่าสมเพชของคนเรา และก็เป็นความน่าสมเพชในการบำเพ็ญธรรมด้วย ทำให้ต้องเวียนว่ายอยู่ในภูมิถีหกทั้งหกในเมื่อได้รับธรรมกันแล้ว ลักษณะอย่างพระโพธิสัตว์ที่อาศัยคุณธรรมมากล่อมเกลาเวไนยสัตว์นั้น เป็นสิ่งที่สมควรกระทำตาม ก่อนที่จะกระจ่างใจเห็นธรรมญาณต้องบำเพ็ญโพธิสัตว์มรรคเพื่อให้ตนเองค้นเจอธรรมญาณของตนเอง จะต้องใช้เวลาต้องใช้ความชำนาญต้องลงมือกระทำจริง เข้าไปในธรรมญาณได้จึงจะสามารถดึงดูดชักนำเวไนยสัตว์ได้ ถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครแม้สักคนที่รู้แจ้งธรรมะหรือเข้าสู่ธรรมะจิตญาณตนตนฉุดช่วยพระพุทธสำเร็จได้ในฉับพลันขณะนั้น แต่พวกเจ้าต้องอาศัยประคำแต่ละลูกของพุทธะเพื่อเป็นทุกๆขณะฉับพลัน การจะสำเร็จเป็นพุทธะนั้นไม่แบ่งเวลาหรือสถานที่ ตั้งแต่อดีตมา ก็ไม่มีใครกล้าพูดว่าฉันจะสามารถเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ได้ ขณะที่เรากำลังมองดูผู้อื่นนั้น หากใช้ใจดวงนี้ไปมองตัวเราเองก็จะไม่อาจพบเห็นพระตถาคตได้ ไม่ใช่เขาซึ่งถูกเรามองก็ไม่อาจพบเห็นพระตถาคต จำเป็นอะไรที่ต้องไปมองผู้อื่น จำเป็นอะไรที่ต้องไปคิดเรื่องของผู้อื่น ใช่หรือไม่ใช่ ถาม จะต้องใช้ใจอย่างไรมาพินิจสาดส่อง เจ้ามีใจดวงนี้ก็ให้คิดต่อไปเรื่อยๆ ให้พินิจสาดส่องไปเรื่อยๆ ตัวเองก็จะเจอกับคำตอบของคำถามได้ พระพุทธทุกพระองค์ล้วนมีธรรมะ หลักทุกหลักล้วนมีธรรมะ ยามที่เจ้าสามารถสงบวิสุทธิ์ได้ในทุกๆสถานที่นั่นย่อมไม่อาจหยิบยกพูดออกมาได้ พระพุทธแต่ละพระองค์ที่อุบัติมายังแดนโลกีก็ล้วนแต่มีเหตุปัจจัยที่ไม่เหมือนกัน หลักที่พระองค์ใช้ในการประจักษ์มรรคผลก็ไม่เหมือนกัน ดังนั้นพระองค์อาจจะไม่ประจักษ์ในธรรมของเจ้า หากยังไม่ถึงวาระโอกาส ต่อให้พระพุทธมาปลูกเอาไว้กับเรา ก็ไม่สามารถปลูกขึ้นมาได้ แต่ถ้าหากเรามีใจที่จะให้พุทธมาปลูกในทางตรงกันข้าม เจ้าก็ได้เกิดมีใจมากขึ้นมาอีกอย่างแล้ว ดังนั้นอสังขตมหาธรรม อู่เว่ยต้าฝา มหาธรรมที่ไม่ยึดไม่ปรุง จึงไม่อาจอาศัยรูปกายมาพบเห็นเราตถาคตได้ ไม่อาจอาศัยเสียงมาวอนขอเราตถาคตได้ และอย่าได้อาศัยเสียงไปวอนขอเอาจากผู้อื่น แล้วก็อย่าได้มองผู้อื่นแต่เพียงรูปกาย เพราะจะไม่สามารถเห็นพระตถาคตได้เลย ดังนั้น จิตญาณของตนต้องบำเพ็ญด้วยตนจึงได้รับด้วยตน แล้วยังต้องไปสนใจอะไรในผู้อื่นอีกหรือ หากผู้อื่นมีธรรมที่ดีเจ้าจะลองไปฟัง ฟังดูก็ได้ เมื่อทำเช่นนี้ก็จะเกิดกุศลจากความอ่อนน้อมถ่อมตนได้อีก และกุศลจากความอ่อนน้อมถ่อมตนนี้ยังช่วยเพิ่มพูนความชำนาญในการเห็นธรรมญาณของเจ้าได้อีกทางหนึ่ง อาศัยทิฏฐิอย่างปุถุชน จะพบเห็นปัญญาของพุทธะได้เช่นไร อีฟั่นฝูจือเจี้ยน เอียนเหนิงเจี้ยนฝอจื้อจือจื้อ เจ้าจะรู้ได้อย่างไรว่าคนอื่นไม่ใช่พุทธะ ดังนั้นจึงอย่าได้นำใจของตนไปมองผู้อื่น ถ้าใช้วิธีการหยั่งรู้ใจผู้อื่นด้วยความรู้ความเห็นอันตื้นเขิน จะทำให้ตัวเองตกไปสู่การเกิดการตาย ในเวลานี้เป็นเวลาคับขันกระชั้นชิดของยุคท้ายปลายกัปแล้ว จะต้องมาบำเพ็ญจุดจุดนี้กันแล้ว อย่าได้แต่ซัดส่ายปล่อยไปที่ภายนอกอีก ตอนนี้เราเราได้ขอให้พระบรรพจารย์พิสูจน์ธรรมให้กับเรา นั่นเป็นการวอนขอเอาจากภายนอก ทุกๆคนสามารถเป็นพุทธะได้ในปัจจุบัน แต่พระพุทธะย่อมไม่ตกไปสู่วาจาคำพูดไม่ตกไปสู่รูปลักษณ์ภายนอก เราวอนขอเอาจากตัวเองก็ได้แล้ว จะวอนขอเอาจากผู้อื่นทำไมกัน หากเจ้าใช้ใจไปขัดไปขจัดออก นั่นย่อมเป็นการมุ่งไปในทางตกต่ำ ถ้ายังมีใจอย่างนี้อยู่ต้องรีบเร่งกำจัดทิ้งไป นี่ก็เป็นวิธีหนึ่งของการพินิจสาดส่อง ถ้าหากใจถ้าหากใช้ใจไปกำจัดได้ กำจัดหนึ่งอย่างก็หมดไปหนึ่งอย่าง เมื่อเป็นเช่นนี้เจ้าก็จะพบกับแสงสว่างของตนได้แล้ว ธรรมะไร้ขอบเขตไร้จำกัด ลึกซึ้งดำดิ่ง แต่เมื่อเจ้ารู้แจ้งอย่างฉับพลันนั้น ที่แท้ก็อยู่แค่ตรงหน้าเท่านั้นเอง ไยจึงต้องเหนื่อยยากค้นหาตั้งครึ่งค่อนวัน แต่เมื่อล่วงมาถึงปัจจุบันต่างก็ไม่ได้คลำหากัน ก็ย่อมประสบความทุกข์แล้ว หากต้องการเห็นธรรมญาณแต่หากไม่ลงมือกระทำที่ใจ ก็ย่อมเป็นไปตามนั้นไม่ได้ ดังนั้นพระอริยะในอดีตต่างก็ตรวจสอบใจของตน ตรวจสอบใจ ใจ พินิจใจ พินิจใจ เพราะเหตุใดเราจึงมีกิเลสวุ่นวายสับสน เพราะเหตุใดจึงมีความโกรธแค้นชิงชัง เพราะเหตุใดจึงมีใจแบ่งแยกเธอเขาเราฉัน เพราะเหตุใดใจจึงไม่สงบ เพราะเหตุใดจึงมีใจที่ไม่ดีไม่งาม ในทางกลับกัน เพราะเหตุใดพระพุทธจึงไม่ก่อเกิดในใจเหล่านั้น ตนเองค่อยๆขบคิดและไปร่วมปรึกษาเรียนรู้จากผู้อื่นด้วย บำเพ็ญธรรมก็ต้องการสิ่งเหล่านี้ มาพูดถึงธรรมะและคุณธรรม มากล่าวถึงเมตตาธรรมและมโนธรรม เอาสิ่งเหล่านี้มาร่วมศึกษา หวังว่าพวกเจ้าจะใช้เวลาศึกษาธรรมมาใช้วิเคราะห์ศึกษาให้มากๆกับสิ่งเหล่านี้ แต่อย่าได้ตกอยู่แค่การพูดเรื่องความถูกความผิดหรือนินทาว่าร้ายผู้อื่น เพราะถ้าทำเช่นนี้ย่อมไม่ก่อประโยชน์ใดๆให้แก่พวกเจ้าเลยเข้าใจหรือไม่ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นความไม่ถูกต้องของตนเอง หากว่าสยบกำราบใจของตนเองลงได้ก็ย่อมอิสระเป็นสุขเสรี ถ้ารู้สึกว่ายากที่จะกำราบสยบลงลำบากมากทุกข์มาก หรือรู้สึกว่ายิ่งเกิดใจแบ่งแยกออกมาอีกมากมาย สิ่งเหล่านี้ก็คือความคิดฟุ้งซ่านนั่นเอง แสดงให้เห็นว่าพวกเจ้ายังไม่ได้เข้าไปสู่ภายใน ดังนั้นจากวันนี้เป็นต้นไป ต่อใจเหล่านี้ที่มีอยู่ต้องละวางลงให้สิ้น หากไม่วางลงย่อมย่อมไม่ได้ ทุกๆความคิดจะต้องทำการสำนึกขมา สำนึกขมาจนหมดสิ้นแล้วจึงสะอาดสงบ รอจนกว่าจะสำนึกขมาได้อย่างสะอาดหมดจดแล้วค่อยว่ากันใหม่ หวังว่าพวกเจ้าจะไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดกันอีก อย่าได้ไม่ไม่กระจ่างไม่เข้าใจที่เราผู้เฒ่าได้บอกเตือนพวกเจ้าไปนั้นเป็นเพียงแค่ผิวนอกเท่านั้น สิ่งที่ต้องทำคือลงแรงกระทำจริง เมื่อจะลงแรงกระทำจริงก็ต้องทำอย่างถูกต้องเที่ยงตรง ทำให้ลึกซึ้งถึงแก่น แต่จงจำไว้ว่าอย่าตกไปสู่ความว่างเปล่าปลอมๆ และก็อย่าได้ยึดติดอยู่กับสองข้าง เมื่อใดที่มีใจยโสโออวดดี จะต้องรีบเร่งกำราบลงทันที ไม่เช่นนั้นจะเป็นอุปสรรคใหญ่ต่อตนเอง และจะมีภัยอันตรายจากการเกิดการตายได้ทุกๆคนก็เหมือนกันเข้าใจหรือไม่ เพียงแค่มีความรู้สึกว่าตัวเองอิ่มเต็มแล้ว ก็จะต้องรีบกำราบสยบลงให้ได้ หากทำไม่ได้แสดงว่าด้วยความไม่รู้ตั้งแต่เนิ่นนานก่อนหน้านี้ก็ได้ย่อมติดมาแล้ว ดังนั้นจึงไม่อาจสำนึกขมาได้หมดสิ้น ไม่เพียงแค่เวียนว่ายตายเกิดมาหกหมื่นกว่าปี ไม่อย่างนั้นแค่สองสามครั้งก็คงจะสะอาดหมดจดได้แล้ว แค่ให้ดูตนเองจุดนี้ก็ไม่สามารถสำนึกได้หมดแล้ว จึงต้องรู้ว่านี่เป็นแรงกรรมและต้องยอมรับมันด้วย จะยอมรับมันก็ต้องพินิจสอดส่อง จะพินิจสอดส่องก็ต้องอดทนอดกลั้น ดังที่พระพุทธองค์ได้ตรัสถึงปารมิตาหกนั้น เริ่มต้นจากอะไร ปล่อยวางก็คือบริจาค ต่อไปคืออดทนอดกลั้น หากไม่มีขันติความอดทนอดกลั้นแล้วล่ะก็ย่อมไม่สามารถประคับประคองยืนหยัดได้ จากความอดทนอดกลั้นจะก่อให้เกิดพลังอย่างหนึ่งขึ้นมา เมื่อมีพลังมีความชำนาญนี้แล้ว จึงจะข้ามพ้นพลังของอุปสรรคในใจไปได้ ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ต้องยอมรับให้ได้ หากไม่ยอมรับแรงกรรมก็ไม่อาจมลาย แต่เราต้องอดทนอดกลั้นต่อสภาวะทั้งที่ราบรื่นและที่ฝืนขัด ต่อธรรมะและอธรรม เจ้าต้องไปรับเอาที่ภายใน เมื่อรับแล้วก็ต้องพินิจสอดส่อง หลังจากนั้นอย่าได้เกิดความหยิ่งผยองยโสขึ้นมา มีหรือไม่มีความยโสเกิดขึ้นมานั้นตนเองเข้าใจอย่างถ่องแท้ที่สุด แม้แต่ดูจากการแสดงออกของผู้เจ้าก็ยังรู้ได้เลย ดังนั้นจึงไม่อาจหลอกลวงตบตากันได้ อนุตตรภูมิหลักธรรม หลี่เทวภูมิลมปราณอารมณ์ ชี่และมนุษยภูมิรูปลักษณ์เซียง อารมณ์ของพวกเจ้าเป็นอย่างไร รูปลักษณ์ที่แสดงออกก็เป็นอย่างนั้น ไม่อาจหลบหลีกไปได้เลย ดังนั้นเมื่อบำเพ็ญธรรมจึงอย่าได้มัวแต่หวงหน้าตารักศักดิ์ศรีอยู่ ไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้ บำเพ็ญยังไม่ดีก็บอกว่าบำเพ็ญยังไม่ดี ถ้าทำอย่างนี้จึงจะก้าวหน้าได้ ไม่เช่นนั้นก็จะบำเพ็ญอย่างสูญเปล่า แล้วยังจะต้องมาเสียกำลังแรงกาย เสียทรัพย์สินเงินทอง หรือทุ่มเทเอาจริงอย่างเสียเปล่า หรือเสียเวลาวัยหนุ่มสาวไป มันจำเป็นด้วยหรือ นั่นไม่อาจสู้เสวยสุขเสพสุขเอาตามอำเภอน้ำใจ ดังนั้นจึงหวังว่าพวกเจ้า เฮ้อ พูดมากไปก็ไร้สาระ ไม่รู้ไม่สู้รักษาความเป็นกลางเอาไว้ พูดมากไปก็ไม่มีประโยชน์ ไม่ขอพูดต่อแล้ว พระมหาพฤกษา พระมหาพฤกษาชันษาเจ้าแห่งทักษิณาลัย หนันจี้เหล่าเซียนองค์ กราบอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ ขอองค์พระเจ้าแท้จริง ขอองค์ท่านพระอวโลกิเตศวรมหาโพธิสัตว์กุณแท้จริง ขอองค์ท่านพระพุทธจิกงมหาโพธิสัตว์องค์แท้จริง ขอองค์พระแม่องค์ธรรมอันแท้จริง ขอท่านนันจี้เหล่าเสียองค์แท้จริง ขอท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลจักรวาลทุกองค์แท้จริง ได้โปรดประทานพรวิเศษที่สุดและที่ที่สุด และท่านผู้ฟังทุกๆท่านคิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการอย่างประสบความสมใจปาฏิหาริย์สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุขคิดดีพูดดีทำดีเจริญทั้งโลกทางธรรมได้ดวงตาเห็นธรรมได้สันนิพพานพบชาตินี้ทั่วหน้ากันนะเจ้าค่ะค่ะแล้วเราจะกลับพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะเจ้าค่ะและอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe มาแสดงความคิดมาคอมเมนต์ให้หนูอีกนะเจ้าค่ะถึงแม้ว่าหนูจะยังยังไม่ได้ตอบท่านแต่หนูก็รู้สึกซาบซึ้งและประทับใจมากเลยนะเจ้าค่ะขอท่านอาวุโสกับมิตรที่น่ารักยังโปรดกดไลค์กดติดตามกด subscribe มาแสดงความคิดเห็นมาคอมเมนต์ให้หนูเรื่อยๆนะเจ้าค่ะหนูจะพยายามเขียนออกมาออกมาให้ดีที่สุดนะเจ้าค่ะแล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่คลิปต่อไปนะเจ้าค่ะอากาศขอบคุณที่มาหนังสือ การบำเพ็ญและข้อเตือนใจในธรรมกาลยุคขาวปลายกัปของกลุ่มศิษย์ผู้มั่นคงในธรรมของอริยพุทธตำหนักหนันผิงเซิงกงของพุทธสถานไข่เต๋อที่ให้มาเผยแผ่เป็นธรรมทานมาที่นี้ด้วยนะเจ้าค่ะกราบอนุโมทนาสาธุขอบคุณมากเจ้าค่ะสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะและขอบพระคุณท่านเจ้าของรูปภาพที่ให้มาเผยแผ่เป็นธรรมทานมาที่นี้ด้วยนะเจ้าค่ะกราบอนุโมทนาสาธุขอบพระคุณมากเจ้าค่ะสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ